ไม่จำเป็นต้องบอกว่ารักเธอวันหนึ่งเธอจะทิ้งฉันไป อย่าบอกกับฉันว่ารักเธอใจเธอยังต้องแบ่งให้ใครจะหากว่าเขาคนนั้นเข้ามาเธอ
เช้าเหรอเนี่ย วันนี้ซึ่งกูไม่มีอะไรทำซะด้วยจัดเบื่อจัดโว้ยไปชวนคนอื่นมาเล่นด้วยดีกว่าไอ้สัส ไม่เหงาเว้ย แล้วกูไปหาใครมาเล่นด้วยดีวะเนี่ยขนาดเอ๊ะเดี๋ยว เช้าขนาดนี้มันยังมีคนมาเปิดเพลงโกโกวาเหรออีไอสัตว์ กูรำคาญโว้ย อ๋อแม่งอยู่ตรงนั้นเอง แม่งยังหลบอยู่ ด้วยมึงปิดเดี๋ยวนี้ปิดเดี๋ยวนี้ไอ้สัสไม่งั้นปิดแล้ววะ
พระเจ้าจอร์จ
เดี๋ยวก่อนไอ้เป็ด
มันยอดมาก
อย่าเพิ่งมันรุนแรงไปนะเว้ย
ถ้ามันรุนแรงไปแล้วมึงจะทำไงวะ
ก็ทำแบบนี้ไงล่ะไอ้เว้น แล้วมึงก็ด้วยอีกคนไอ้เว้นไม่ปวดทั้งวันเลยไอ้เว้นนี่
เจ้าจอร์จ
ถ้ามันรุนแรง
มันยอดมาก
ผมว่าพี่รุนแรงกับผม อีกนะพี่ผม อะไรทำอะไรคาใจเปล่าวะ
ไอ้เว้นสองคนนี่มันชอบเปิดเพลงจนกูฝันร้ายตั้งหลายวันเลยไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
ไม่ได้
นี่มันเชี่ยเลยวะเนี่ย
รับรองไม่เชย มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
And you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around.